ควรเจริญสุขครับ
ครับ อันนี้อยู่ที่ตำบลอะไรพี่
ตำบลบางเคียน
อำเภอ
ชุมแสง
จังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์เนาะ
ครับ
ครับ พี่ควรที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ดาวเรืองใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ แล้วได้ใช้สมแดงไหม
ผมมาใช้ได้สามเที่ยวเนี่ย
สามเที่ยว
ตอนที่พอพอดาวเรืองเริ่มติดตุ้มผมก็ทดลองใช้ดูว่าเพราะไม่เคยใช้อ่ะ
อืม
ก็ แบบ มีมีอยู่ในในในบ้านไงก็เลย
อืม
ทดลองเอามาทดลองด้วยตนเองไง
เพราะปกติเอาสมแดงไปฉีดกับข้าวอยู่แล้วใช่ไหมพี่ควร
ครับครับ
ครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาใช้กับดาวเรือง
ครับทดลองทดลอง
อันนี้ ทดลองดูใช่ไหม
ครับ
ฉีดไปสามหนแล้ว
ครับ
ฉีดตั้งแต่ตอนตอนนั้นดาวเรืองต้นเท่าไหร่พี่ ประมาณ
ประมาณได้ประมาณสัก หกสิบเซนน่ะความสูงอ่ะ
หกสิบเซน อ๋อหกสิบเซนความสูงอะนะ
หกหกสิบเซนแต่คราวนี้ว่าเขาเริ่มติดตุ้มแล้ว
ครับ
เริ่มติดตุ้มเล็กๆผมก็เลยเอามาทดลองฉีดดู
อืม ครับ ฉีดไปกี่ครั้งแล้วนะ
สามเที่ยวเนี่ย
สามเที่ยว กี่วันฉีดหนนึงอะ ประมาณ
ประมาณ
ถึงอาทิตย์ไหม
สอง ห้าวันครับ
ประมาณห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ห้าวันรดน้ำรดน้ำรดน้ำชนงวดอะก็ก็ก็ฉีด
อ๋อ แต่นี้ที่ที่เห็นที่ออกดอกนี่ฉีดไปสามสามหนแล้ว
สามเที่ยวครับ
ครับ
สามเที่ยว
อ๋อแต่ฝั่งนี้ก็มีด้วยใช่ไหมแต่ยังไม่ออกอันนี้รุ่นสอง
อันนี้ อ่าครับมันคนละพันกัน
อ๋อ คนละพันกัน เอางี้เดี๋ยวพี่ควรเรามาคุยอันนี้ก่อนเนาะที่เห็นสวยๆเนี่ย อันนี้พันธุ์อะไรพี่ควรพอจำได้ไหม
ผมว่าจะแฟนเขาบอกว่าน่าจะเป็น ซัปเปอร์เลนน่ะ
อ๋อครับ
ทอเลนทอเลน
โทเลนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นี่คือดาวเรือง แล้วไอ้พี่ควรที่ใช้ อันนี้ครั้งแรกป่ะที่ฉีดสมแดง
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยเนาะ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ทำมาแบบโหผมก็แก้ปัญหา แบบหืมมันไม่ยังมันไม่สบายใจเลยอ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยอันนี้อันนี้มันแบบฉีดสามเที่ยวเนี่ยมันหืม แฟนวิ่งดูเช้าดูเย็นเลย
เหรอพี่ควรดูแล้วอ่ะดีตรงไหนมั้งพี่ควรที่ใช้สมแดง ใช้อะไรมั้งเนี่ยสมแดงแล้วก็อะไรอีก
ก็ยาฆ่าแมลง
แล้วก็
แล้วก็สมแดงแต่ผสมกับ
อย่างตัวไหน อย่างอะมิโนใช้ไหม
ผสม ใช่ครับ
เหรอ
ผสมผสมกับ ที่ที่เป็นผงอ่ะน่ะ
อ๋อเป็นผงอะนะอะมิโนซองเล็กป่ะ
ครับครับ
แล้วก็ ที เค โอ ได้ใช้ด้วยไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้ คือใช้สมแดงแล้วก็อะมิโนสองอย่าง
ครับ ครับ
ครับ ฉีดมาสามครั้ง
ครับ
ครับพี่ควรฉีดแล้วดูเนี่ยพี่ควรประทับใจและดีตรงไหนบ้างที่ที่พี่เห็นที่ภาพตรงหน้าเราเนี่ย
แขนงมันเยอะอ่ะ
เหรอ
แขนงมันแรงเนี่ยมันแรงมากๆเลยอ่ะ
อืมดูตรงไหนพี่ควรแขนงพี่ควรดูใกล้ๆได้ไหมชี้ให้ดูสักต้นหนึ่งได้ไหม
ที่ที่ ก็คือแขนงเนี่ยแขนงที่ต่อจากจากจากตัวตัวแม่อะ
อืม
แขนงมันเหมือนกับทางไอ้อะไรนะที่ท่อระบายอ่ะ
ครับ
เขาจะโล่งเขาจะขาวโบ๊ะเลยเนี่ยเขาจะ
อืม
นั่นมากๆเลย คือสะดวกอ่ะเนี่ยเนี่ยแขนงทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม อย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้
มัน เหมือนกับ ไอ้ทางทางส่งอาหารนะมัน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 ดีอ่ะมัน มันอวบอะสังเกตด้วย
อืม ครับดูจากต้นและกิ่งอวบอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับมันอวบกว่าปีที่แล้วนี่ต้นแคะ
โอ้ อืมฮึ
ปีนี้มาค่อยชั่วหน่อยล้มก็ไม่ล้มตั้ง แข็ง
อ๋ออ๋อปีที่แล้วจะไม่โตอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อครับอันนี้อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ขาดอีกอาทิตย์หนึ่งพอเดือนครึ่ง
อ๋อที่นึงพอเดือนครึ่ง
ธรรมดาเขาก็จะตัดกัน เดือนครึ่งแต่อันนี้คงจะได้ตัดก่อนเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
เพราะไอ้ที่บานๆมันก็เราจะมันจะได้ไม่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 ไปอั้นต้น
อืมอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยที่มันออกมาเขาเรียกตุ้มมันเหรอ
ครับต้มมัน
อ๋อ อ๋อถ้าเราเก็บดอกใหญ่ๆไปแล้วเนี่ยก็จะทยอยเก็บไว้ได้ทุกวันไหม
ครับ เว้นวัน
เว้นวันเก็บ
ครับอย่างของเรามันมีดอกลำลองอยู่แล้วของเราคงจะต้อง
อ๋อ อืม
เว้นวัน
ครับอัตราส่วนใช้โสมแดงกับอะมิโนเนี่ยพี่ควรใช้ประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบซีซี
ครับต่อน้ำ
ต่อน้ำกี่ลิตรยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรครับ ครับ
อ๋อดีกว่าทุกครั้งเยอะไหม
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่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 
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เหรอ
ที่ที่ดูนะ
ครับ
เพราะว่าต้นลำมันผิดกันมากเลย
อืม
ขนาดขนาด แม่ค้าเขามาเห็นแม่ค้าคนที่จะเอาของเราไปเนี่ย
ครับ
เขามาเขายัง เรียกว่า เขาตัวเขาเองเขายังสู้ไม่ได้เลย
อืม โอ้ออกดอกเยอะจริงๆเนาะ
มันแต่มันผิดตามากมากเลยมันมันมันผิดสังเกตอะพูดกันง่ายๆว่าผิดสังเกต
ใช่ไหม